สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 กันยา 2563 เวลา 8:21 ครับผมมาถึงประมาณสัก 8 โมงนิดๆแล้วครับผม พอดี เห็นตรงนี้มัน รกๆก็เลยเคลียร์ๆนิดหน่อย เดี๋ยวจะจอดรถครับ แต่ว่าอาจจะจอดตรงนี้หน่อยหนึ่งครับผม แล้วก็อาจจะขนของลงครับ ตอนแรก ตั้งใจว่าจะมา ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังครับผม เดี๋ยวขอเตรียมตัวอะไรนิดๆหน่อยๆครับผม อาจจะขอเคลียร์ตรงนี้นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะดีครับผม แดดไม่มีครับ ปกติ 8 โมงกว่า จะแดดเยอะกว่านี้ แต่ดูแล้วบรรยากาศเหมือนฝนจะตกครับ เดี๋ยวยังไง ค่อยมาดูมาเคลียร์อีกทีหนึ่งครับผม แต่ดูท่าทางแล้ว วันนี้อาจจะ ทำอะไรได้ไม่มากครับ เพราะดูจาก สถานการณ์ นิดหน่อย ไอสิ่งที่ผมคิดไว้ว่าจะทำนั่นทำนี่ อาจจะต้องเปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับผม ด้วยความที่ว่า ขอนั่งคิดก่อนครับ เรื่องหญ้าค่อนข้างจะเยอะครับผม ประเด็นคือจริงๆอะตอนแรกคือผมจะมาขุดร่องตามแนวนี้ครับ ห่างจากเสานี้ เข้ามาประมาณเมตรหนึ่ง แล้วก็ ไล่ยาวไปตรงนู้นครับ แต่คราวนี้ด้วยความที่ว่า 1 อาทิตย์ผ่านไปเหมือนหญ้าที่ผมเพิ่งเคย เคลียร์ไว้มันเริ่มขึ้นครับ ก็เลยยังไม่ได้อะไรนิดสักหน่อย ก็เลยเดินเช็คอะไรไปก่อนครับ ก็อาจจะทำได้เท่าที่ทำครับผม ก็วันนี้คงยังไม่ได้มีอะไรมากครับผม เดี๋ยวยังไงขอเตรียมตัว เดี๋ยวขอลองดูอะไรสักก่อนครับผม ก็ กำลังคิดว่า จะขุดดีไหม หรือไม่ขุดดี โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่ากันครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ อย่างที่บอกครับ ก็ เดี๋ยวค่อยมานั่งคิด <laughs> พูดเหมือนเดิมอีกแล้ว โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอเคลียร์แล้วก็แต่งตัวเตรียมอุปกรณ์นิดหน่อยครับ เมื่อกี้ก็ลองดึง อะไรไปบ้างครับ กะว่าลองเอานี้ให้โล่งก่อนแล้วกันครับ โล่งเป็น แถบแถบแถบไปอะไรไป อันไหนดึงได้ก็ดึงครับ อันไหนขุดได้ก็เดี๋ยวจะขุดครับผม โอเคครับ เดี๋ยวว่ากันครับผม โอเคครับ ตอนนี้เวลา 8:45ครับผมใช้เวลาเตรียมตัวในการ เนี่ยครับใส่ชุดอะไรเรียบร้อยแล้วครับใช้ประมาณเวลาประมาณ20นาทีแต่จริงๆไม่ถึงครับเมื่อกี้ผมเดิน เลาะไปตรงโซนตรงที่เป็นตรงหญ้าเนี่ยครับแล้วก็เดินไล่รอบ พื้นที่ไปจนถึง สุดขอบ ด้านโน้นครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆคือวันนี้ตอนแรกตั้งใจจะมาทำ ตุ้มตอนครับ ตุ้มตอนว่าจะมาตอน กิ่งไผ่หรือลำไผ่อะไรประมาณนี้ครับ แต่คราวนี้คือ กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดตอนในตรงเนี้ย ไม่รู้จะใช้เวลานานขนาดไหนในการออกรากหรือในการติดเพราะว่าไม่มั่นใจว่าจะติดหรือเปล่าครับ แต่คราวนี้คือพอดีมาเห็นต้นไผ่กิมซุง มันมีแกะ มันมีกิ่งแขนงไอ้ต้นตรงด้านนี้ครับเดี๋ยวผมชี้ดูด้านนี้เนี่ยนะครับ ต้นเนี้ยมี1 2 3 4ประมาณ4ผมอาจจะตอนได้4กิ่งครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตอนแรกว่าหน่อไม้คิดว่าจะมาตัดให้แม่ครับปรากฏว่า อาทิตย์ที่แล้วสูงประมาณสัก เกือบฟุตเกือบฟุตนะครับตอนนี้ยาวอย่างนี้เลย ค่อนข้างยาวมากครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับผมก็เลย เดี๋ยวกะว่าวันนี้ ไอ้ตุ้มตอนเนี่ยคงอาจจะไม่ได้ทำ เพราะว่าเดี๋ยวเอากลับไปทำที่บ้านต่อครับเพราะว่าผมไปซื้อ ขุยมะพร้าวมาประมาณ3ถุงครับ แล้วก็ผสมน้ำแช่น้ำทิ้งไว้เดี๋ยวก็คงจะเอามาทำเป็นตุ้มอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ ในหัวคิดไว้แล้วครับว่าจะมาตอนอะไรบ้าง คือ เดี๋ยวเอาไว้อาทิตย์หน้าครับหรือไม่ก็เสาร์หน้าถ้ามีเวลาจะมา แต่เช้ากว่านี้ครับผมอันนี้ผม เหมือนจะไม่เหมือนเมื่อวานไป อย่างที่บอกครับถ้าผมมีเวลาเตรียมตัวมากกว่านี้คงจะอะไรประมาณนี้ครับแต่วันนี้ ค่อนข้างจะมาเลทนิดหน่อยแล้วคราวนี้ เราไม่ได้ดูไม่รู้ว่าพื้นที่มันมีขนาดไหนครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าครับผมตอนแรกตั้งใจว่าจะมาตอนตุ้มไผ่จะมาทำตุ้มตอนกิ่งไผ่ ตรงนี้ครับผม ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาทำคือ ตอนแน่ๆครับอาจจะมาตอนต้นส้มโอด้านหน้าเนี่ยต้นเล็กๆก็ช่างกิ่งเล็กก็ช่างครับ อาจจะเลือกกิ่งที่มันเป็นอันนี้หน่อยนึงสั้นช่างมันครับ ขอสัก2กิ่ง3กิ่งก็พอครับส้มโอ อันนี้เป็นพันธุ์ที่ดีครับแต่ว่ามัน อย่างที่บอกครับเลี้ยงแล้วไม่โตแล้วก็มีมะนาวตรงฝั่งนู้นผมไปดูมาละมีบางกิ่งที่เริ่มเป็นกิ่งกระโดง แต่เป็นกิ่งกระโดงที่ยังไม่เริ่มไม่ค่อยโตครับเมื่อกี้เห็นมี ดอกออกสักสองดอก3ดอกครับ ก็สรุปคงจะมาตอนกิ่ง อาทิตย์หน้าครับผม วันนี้คงจะไม่ทำอะไรมากครับเดี๋ยวคงจะมานั่งถอนหญ้าถากหญ้าเก็บหญ้าเคลียร์หญ้า อะไรนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าตั้งใจไว้ว่า เดี๋ยวจะไปหาซื้อเชือกไนล่อนครับแล้วก็มาขึงเป็นแนวตรงนี้ไว้ก่อน ว่าจะปลูกต้นไม้เป็นแนวรั้วทางนี้ครับ จะเอาอะไรมาลงก็คือเดี๋ยวกะว่าถ้าวันนี้ไม่ได้ทำอะไรมาก ก็คงมาถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆแล้วก็บ่นตามภาษาครับแต่คงต้องกลับไปซื้อของไปหาซื้อของก่อนครับเพราะว่า ตอนนี้บรรยากาศเหมือนฝนจะตกครับ ต้องลองเช็ค อย่างที่บอกครับเช็ค พยากรณ์อากาศ ก็มันก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ว่า ฝนจะตกจริงหรือเปล่า เนี่ยครับ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ไม่มีฝนครับผม แต่มันดีตรงที่ว่า มันค่อนข้างร่มครับ ก็ดูถ้าเกิดดูไกลๆ ไอ้เขียวๆรอบๆเนี่ย จะเป็น ฝนตกครับ ตอนนี้คือยังไม่มาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ เดี๋ยวผมคงขอตัว เคลียร์หญ้าด้วยมือเนี่ยครับแล้วก็อาจจะใช้ จอบถากนิดๆหน่อยๆครับอย่างพวกต้นไม้ลงไม้ลาบต้นอื่นผมก็ดึงได้ผมก็จะดึงครับหญ้าผมดึงได้ก็จะดึงครับผม โอเคครับ คงบ่นคงพูดให้ฟังประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับ คลิปแรกของวันนี้ก็คงประมาณนี้ เดี๋ยว อีกสักพัก ตอนนี้ 8:50 แล้วครับผมคุยไปประมาณ5นาที ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอาจจะเริ่ม ดึงหญ้าเคลียร์หญ้าแล้วก็ ทำไปคิดไปครับว่าจะทำอะไรบ้าง โอเคครับก็คงเคลียร์ได้ประมาณนี้คงทำอะไรได้ไม่มากครับผม เดี๋ยวขอรีบทำ แล้วก็ถ้า อย่างที่บอกครับถ้าไม่มีอะไรมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอถ้าผมมีเวลาอีกนิดอาจจะเอามานั่งทำตุ้มตอนแล้วก็ ลองตอนกิ่งดู นิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเอาให้ชัวร์เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผมขอ เคลียร์อะไรตรงนี้ให้มันได้ก่อนเพราะว่าผมเดี๋ยวจะกะจะเคลียร์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเอารถมาเลื่อนจอดตรงนี้ครับ ก็ ทำเท่าที่ได้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยว จบคลิปแรกแค่นี้ก่อน บ่นให้ฟังคร่าวๆก่อนตอนนี้ก็นั่งดู พี่ฝั่ง ข้างบ้านเขาตัดหญ้าครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าเราก็ แอบอิจฉาอยากได้เหมือนกันเพราะว่ามันเล็กมันบางมันเบา ตอนนี้ก็อยากใช้โซลาร์เซลล์อะไรอยู่เหมือนกัน จริงๆอยากได้กระต๊อบมากกว่า แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม มันต้องใช้เวลาใช้ทุนทรัพย์ใช้อะไรอย่างนี้ ช่วงนี้ก็ใช้แรงไปก่อนครับ วันนี้ก็รีบไปหน่อย ลืมเอาหมวกมาครับก็เดี๋ยวคงคลุมผ้าไป ก็ภาวนาว่าฝนคงไม่ตกครับ โอเคครับพูดมากเกินไปแล้วครับ เดี๋ยวมา ดูคลิปถัดไปครับผมโอเคคลิปแรกคงมีเท่านี้ครับผมโอเคครับ